สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชก เจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองและมีมวยชอบให้ทุกวันครับ ถ้าคุณชอบมวยนะครับ ตรงนี้แหละคือที่ของคุณ วันนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์มวยครับผมพร้อมให้ สาม ตัวชอบนะครับของศึกวันลุมพินีครับ ประจำวันศุกร์นะครับผมที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ตัวชอบคู่แรกวันนี้นะครับ เราก็ไปที่คู่ที่ เก้า ของรายการเลยนะครับ เป็นคู่มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับผมเฟอร์รารี่แฟร์เทคนะครับ วันนี้ก็เจอกับก้องไกลสอสมหมายนะครับ ฝ่ายแดงนี่เฟอร์รารี่ครับเป็นนักชกจากสุราษฎร์นะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ส่วนสูงนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรครับ ชกมวยมาประมาณ หกสิบ ครั้ง เจ็ดสิบ ครั้งได้นะครับ ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่แฟร์เทคนะครับ เจ้าตัวเนี่ยสไตล์การชกนะครับ เป็นมวยฝีมือดีครบเครื่องครับผม เตะขวาต่อยขวานะครับผม สูงยาวครับ สาดแข้งต่อยหมัดค้ำแทงนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก้องไกลนะครับ ก็เป็นนักชกจากพิษณุโลกครับ อายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนนะครับ ชกมวยมาประมาณร้อยกว่าครั้งนะครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่เอนนี่มวยไทยยิมนะครับผม สไตล์การชกนี่เจ้าตัวเป็นมวยซ้ายนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ฝีมือดีนะครับผม ครบเครื่องครับ กล้าแลกกล้าชนนะครับ ปะทะได้นะครับ แต่โดนหนักโดนแรงก็มีแกว่งให้เห็นนะครับผม ไฟต์ล่าสุดของทั้งคู่นี่ทางด้านเฟอร์รารี่นะครับผมก็ แพ้น็อกนะครับผมให้เคียมรันนาบตินะครับผมในยกที่หนึ่งนะครับ แต่ว่า พอหลังจากแพ้ไปนะครับ ทั้งคู่ก็โดนตรวจเจอสารกระตุ้นนะครับผมก็เลยทำให้ไฟต์นี้นะครับผมถูกยกเลิกการตัดสินไปนะครับ ส่วนทางด้านของก้องไกลนี่ก็ ชนะน็อกยกสามนะครับ ซาคาริยานะครับผม ก็ชกไว้ที่ศึกพลังใหม่นะครับผม คู่นี้นะครับก็เป็นมวยคนละทางนะครับ ซ้ายกับขวาครับทางด้านเฟอร์รารี่นี่เตะขวาต่อยขวานะครับผมส่วนทางด้านก้องไกลนี่ก็เตะซ้ายต่อยซ้ายครับซ้ายฝั่งเดียวนะครับ คู่นี้ดูแล้วนะครับผมออกชอบไปทางด้านฝ่ายแดงนะครับเฟอร์รารี่แฟร์เทคนะครับผมดูว่าจะฝีมือครบเครื่องกว่านะครับผมมีลูก ศอกให้เห็นนะครับผมมีวงในให้ตีนะครับ ดูว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของก้องไกลไปได้นะครับผม ส่วนคู่ถัดมานะครับ ก็เป็นรองคู่เอกของรายการนะครับ เป็นคู่ระหว่างทรงชัยน้อยนะครับ เกียรติทรงฤทธิ์นะครับ วันนี้มาเจอกับหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนานะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ผมจะเอาทรงชัยน้อยนะครับ เป็นนักชกจากสมุทรปราการครับ ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ก็ชกมวยมาประมาณ ห้าสิบห้า ครั้งได้นะครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์นะครับผม สไตล์การชกนี่เจ้าตัวเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดีนะครับผม เตะเจาะยางนะครับ ต่อยหมัดบูดุดันนะครับ เกาะในเด้งตีนะครับ ศอกรุนแรงนะครับ แรงปลายก็จะดูแข็งแกร่งนะครับ ส่วนทางด้านหนุ่มสุรินทร์นี่ก็เป็นนักชกจากศรีสะเกษนะครับ อายุ สามสิบ ปีแล้วครับผม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนนะครับ ชกมวยประมาณ เก้าสิบ ครั้งนะครับ ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับสไตล์การชกนี่เจ้าตัวเป็นมวยขวานะครับมวยเข่าครับประเภท เข่าเปิดเกมล็อกรัดเด้งตีนะครับต่อยหมัดดีนะครับผมบู๊ดูดันเหมือนกันนะครับแรงปลายก็แข็งแรงครับ ทางด้านไฟล่าสุดของทั้งคู่นะครับ ทรงชัยน้อยนี่ก็เอาชนะคะแนนตีใหญ่ทีเด็ดเก้าสิบเก้ามานะครับส่วนทางด้านของ หนุ่มสุรินทร์นะครับผมก็เอาชนะน็อกแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์มานะครับในยกที่สองนะครับ คู่นี้ก็เป็นมวยหนักแรงกันทั้งคู่นะครับมีโอกาสไม่ครบยกสูงนะครับผมส่วนตัวแล้วนะครับผมมองไปทางด้านทรงชัยน้อยนะครับ อาวุธหนักแรงครับได้สดได้หนุ่มนะครับฟอร์มล่าสุดนี่ก็ชนะมารัวๆเลยนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับทั้งคู่นะครับ สกอร์ใน ONE Championship นี่ ONE ลุมพินีนี่ไม่มีใครแพ้มาเลยนะครับชนะมารวดเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวดูแล้วมองทรงชัยน้อยนะครับเดินเตะขาต่อยหมัดนะครับรูปร่างหนาแต่ว่าส่วนสูงนี่ช่วงชกนี่จะดูสั้นกว่านะครับได้หนักได้แรงนะครับทรงชัยน้อยนะครับ ไปทางด้านฝ่ายแดงครับทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับผมคู่นี้ ส่วนคู่ถัดมานะครับก็เป็นคู่เอกนำรายการนะครับผมเป็นคู่ระหว่างพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับวันนี้ก็มาเจอกับ อัสซาดูลานะครับ อีมานกาซาลีเอฟนะครับผม ฝ่ายแดงนะครับ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับผมเจ้าตัวเป็นนักชกจากสมุทรปราการนะครับผมอายุยี่สิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ก็ฟิตซ้อมมาที่จิตเมืองนนท์นะครับสไตล์การชกเจ้าตัวเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเจ้าตัวนี่มีดีกรีเป็นถึงยอดมวยสามพศเลยนะครับผมสไตล์การชกก็สูงยาวครับฝีมือดีครบ เครื่องนะครับผมสาดแข้งเตะได้แรงนะครับ รวดเร็วครับผมแต่ว่าเพลงหมัดจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนทางด้านของอัสซาดูลานะครับเจ้าตัวเนี่ยเป็นนักชกจากรัสเซียนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ สไตล์การชกก็ ทรงมวยรัสเซียครับ ประเภทเดิน เตะเดินต่อยนะครับสเต็ปเท้าดีนะครับเข้าและออกเร็วนะครับผมท่ายากเยอะนะครับสำหรับเจ้า อัสซาดูลานี้นะครับ ทางด้านไฟล่าสุดของทั้งคู่นะครับพันพยัคฆ์นี่ก็เอาชนะน็อก มาจิต เซดาลี่มานะครับ ยกที่สามครับชนะน็อกนะครับผมส่วนทางด้านของ อัสซาดูลานะครับก็ชนะน็อกเด่นภูไทยนะครับซูเปอร์เล็กมวยไทยนะครับผมในยกที่สองครับผม คู่นี้นะครับ รูปร่างดูจากเนื้อตัวนะครับพันพยัคฆ์ก็จะดูเสียเปรียบหน่อยนะครับ จะดูช่วงชกจะดูสั้นกว่านะครับแล้วก็ จะดูตัวเล็กกว่าด้วยนะครับฝั่งทางด้านของอัสซาดูลานี่ได้หนาได้ใหญ่นะครับได้สูงร้อยด้วยนะครับ ไฟนี้ถือว่าเป็นไฟที่น่ากลัวสำหรับ พันพยัคฆ์เหมือนกันนะครับ คู่นี้ก็เมื่อดูแล้วนะครับผมชอบไปทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอัสซาดูลาครับนักชกจากรัสเซียนะครับดูว่าฟอร์มนี่สดเหลือเกินนะครับล่าสุดนี่เอาชนะน็อกมาเป็นว่าเล่นเลยนะครับ แล้วก็ได้รูปร่างเนื้อตัวนะครับดูใหญ่กว่าด้วยนะครับไฟนี้นะครับชอบไปทางฝ่ายน้ำเงินนะครับอัสซาดูลานะครับ อินมานกาซาลีเอฟนะครับผมดูว่าจะเป็นฝ่ายชนะทางด้านของพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ไปได้นะครับไฟนี้ครับ วันนี้นะครับก็จบกันไปนะครับสำหรับ สาม ตัวชอบนะครับผมพักยกมวยไทย Online ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีเนื้อหานี้เด็ด วิเคราะห์นี้แม่นนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าอยากได้ทีเด็ดก่อนใครทุกวันนะครับพร้อมกับกลุ่มวิเคราะห์สดๆกับทีมงานมืออาชีพนะครับ กดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับผม แล้วก็ท้ายนี้นะครับฝากพี่ๆนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมถ้าอยากเข้ากลุ่มมวยของเรานะครับ ก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ @mthai นะครับเก้าสิบเก้า นะครับ หรือทักหาแอดมินเราเลยนะครับ เพื่อเข้ากลุ่มมวยครับ แอดมินเราพร้อมให้บริการลูกค้าทุกคนนะครับผมแล้วก็จบกันไปนะครับ วันนี้ครับผมสวัสดีครับผมและพบกันใหม่ในวันหน้านะครับ